นี่ครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม สวยๆ กว่าจะติด โอ้โห เดินนะครับ ผมดักไว้ มีแต้มแล้วครับ นี่ ครับ วันนี้ผมก็ดักหนูเสร็จแล้วนะครับ ในนี้ก็ประมาณหกเจ็ดหลังครับ แล้วก็ตรงนู้นอีกประมาณ 10 กว่าหลังนู่นเลย เกือบ 20 หลังนู่นนะครับ ดักวันนี้ก็ประมาณ 20 กว่าหลังครับ นี่หมายขาวๆเลยนะครับ แล้วก็ไปในคลองนี้ แล้วก็ไปในป่าหญ้า ไม่รู้ว่าเรียกป่าหญ้าอะไร ผมเรียกว่าป่าหญ้าขนนั่นนะครับ เอ้ย ไปเหมือนป่าหญ้าคาครับ มันก็เรียกไม่ถูกนะครับ ป่าหญ้าอะไรก็ไม่รู้ ไป เดี๋ยวเรารอลุ้นผลกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ค่ำแล้ว ดักเสร็จแล้วครับ ไป กลับบ้านกันครับ ไป เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC คนหากิน Video ทุกท่านครับ วันนี้พามายามหนูครับ เก็บกับดักคือเก่าคือเดิมครับ เมื่อวานผมถ่ายให้ดูตรงนู้นครับ จุดนี้ ยืนอยู่ตรงป่าอ้อยที่เขาเผาแล้วเนี่ยครับ แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ที่ผมดักรีบครับ เมื่อวานมาค่ำเลย มาสักค่ำนะครับ ก็จะกลับถึงก็เกือบมืดนะครับ เนี่ยครับ ผมมาดักไว้หมายป่าแบบหญ้าแบบนี้ครับ ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันเป็นหญ้าอะไรเนี่ย เป็นรอยกัดหญ้านะครับ ดักตอนนี้ก็เนี่ยลงมานี่ แล้วก็ลงไปในคลองนะครับ ลงมาในคลองแล้วก็ดักมานี่ แล้วก็ต้องเดินขึ้นมาทางนี้แหละครับ เดินไปขึ้นทางนู้นไม่ได้ครับ หนามอันนั้นมันเยอะ หนามควยงูเยอะครับ ไป มาลุ้นกับดักกันครับ หลังแรก เก่าครับหลังแรก รอยเป็นตะคือนะครับเนี่ย รอยคือจะตายครับ รอยกัดเนี่ย รอยทางวิ่งออกมาเนี่ย รอยกัดอย่างดีครับ ไม่ติดเลย หลังต่อไปครับ เรายังมีอีก หนูมันไม่ได้ออกที่เดียวครับ ไม่ใช่ว่าหนูมันไม่ได้ออกที่เดียว นี่ครับ ดักด้วยเหยื่อ ดักด้วยเหยื่อนี่ครับ 4G 4G มาลุยครับวันนี้ ติดไหม เอาข้าวโรยยังไม่คือครับ นี่ก็คือเก่า โอ้ย ไปรอยอย่างดี หน่อยอยากจะให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ รอยกัด ดูนะ ป๊าด นี่แหละครับ รอยกัดเนี่ย รอยอย่างดีไม่ติดเลย เหยื่อขี้ใต้ครับเนี่ย ขี้ใต้ห่อผ้าครับ ขี้ใต้ห่อผ้า ผ้ามุ้งครับ มุ้งเก่าๆ ที่เราไม่ใช้แล้ว ผมก็เอามาห่อครับ ยังครับ ยัง เพิ่งจะยาม มันยังคงไม่เท่าไหร่ครับ นี่รอยนี่ ครับ ยังไม่มีแต้มเลยเช้านี้ โอ้ย รอยดีๆ ทำไมไม่ติดนะครับ รอยขี้แล้วก็มีหนูแผงนะครับเนี่ย อันนี้หนูแผงกับหนูครัวครับ อยู่รวมกัน อย่าเป็นหมายข้างทางนะครับ อย่ามองข้าม หมายข้างทาง ตรงไหนอีก ในป่าอ้อยนี้ด้วย นี่เก่าครับนะ นี่ก็คือเก่า รอยทางวิ่งลงไปนะครับ นี่วิ่งลงไปนี่ วิ่งลงไปนี่ ลงไปครับ เอ้ย มีหนูไหมนอน ก็น่าจะมีแล้วนะ รอยมันยังดีอยู่เลย จั่งใดแบบนี้ เออ ลั่นครับ แต่ว่าลั่นไม่มีตัว รอยกัดก็ดีด้วย แสดงว่ากับดักมันลั่นเองครับ เดี๋ยว มีหลังตรงนี้ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนครับ มีไหม ดูก่อนครับ เดี๋ยวมันจะหลง โอ้ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ น่าจะเป็นกับดักลั่นเองครับเมื่อกี้นะ เพราะว่าถ้าลั่นหนูใหญ่แล้วถ้ามันหลุดต้องมีขนหนูครับ ไหนสิเป็นจังได โอ้ย เก่า เก่าเลย จะได้หนูไหมเนาะ จาก หาหมาย หมายนี้ก็ไกลบ้านอยู่ครับ 2-3 โลได้ครับ แล้วก็ดักในเลาะคลองนี่เลยนะครับ ไป เหยื่อคือเก่า มา จะให้มันลอยดีขนาดไหนเนี่ย นะครับ จะให้รอยมันดีขนาดไหนเนี่ย ไม่ติดเลย จะให้รอยมันดีขนาดไหนเนี่ย ไม่ติดเลยเนี่ย ขุยมันอยู่ข้างล่างนะครับ ดักปากขุยได้เลย ไปครับ อื้อหือ รอยดีขนาดนี้ไม่ติดเลย คุณอะ นี่ครับ นะครับ เละเทะหมดเลยอ้อย นี่ นี่ ว้าด ไม่ติด พลาดซะแล้ว พลาดซะแล้ว ไม่ติดเลย นะครับ ที่ใต้ โอ้ย หลุดสักหลังมาเนาะเนี่ยวันนี้ พอมาหลายหลังแล้วนะครับ ตรงทางไหนเนาะแบบที่นี่ โอ้ย ทางโน้น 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 หลงซะแล้วนะครับ หาทางลงไม่เจอแล้วทีนี้ ตรงโน้น ตรงโน้น นี่ครับ หลังนึงอยู่ตรงนี้ ชึบ เก่าเลย รอยบักอย่างดีเลยครับ นี่ครับ รอยมันขุดนี่ นี่วิ่งทางตีนขึ้นไปเลยนะ โอ้ รอยดีขนาดนี้ก็ยังจะพลาดอยู่อีกเนาะ นี่ครับ โอ้ ตรงนี้ก็ไม่ติดครับ หลังใกล้ๆ กันเนี่ย ยังมีเสียงนกเสียงอะไรวิ่งอยู่เลย อันนี้ก็ไม่ติด ไม่ติด หลังข้างในนี้ครับ หลังนึง โอ้ เก่า ทางวิ่งเลยนะ ไม่ติดเลย โอ้ย ฟาวแท้นอนี่ ฟาว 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 โอ้ ฟาวหลายหลังเลยครับวันนี้ ไม่ติดซะนะผมว่าเลย ติดไม่ติดไปลุ้นด้วยกันเลย โอ้ บ่ถืก หลังนี้บ่ถืก รอยอย่างดีนะครับนี่ ปวดต้องเก็บข้าวโพดนะครับ เสียดายมัน หายาก โอ้ ดักปากขุยขนาดนี้ก็ยังไม่ถืกเลยนะ ขุยอยู่เนี่ย โอ้ย สงสัยหนูมันรู้กับดักครับเนี่ย ไม่รู้ว่ามันกินแล้ว มันต้องเหลือเศษครับ เก็บให้หมดเลย โอ้ เหลือกับดักลั่น คือเก่าอยู่ รอยทางนะครับนี่ นี่ครับ รอยทางวิ่งเข้าไปเลย โอ้ หมดกระเด็ดกระดอนหมดเลย ไป ลุ้นหลังนี้ครับนี่ หลังนี้ต้องเดินเข้าไปข้างในหน่อย จะคิดถึกบ่ถึกเด็ก โอ้ ทรงก็คือเก่าเลย โอ้ย ไม่ติดเลย รอยขี้นงขี้หนูก็มีนะเนี่ย หนูหมดแล้วมั้งนี่ ยังไม่หมดหรอกนะครับนะ ขุยนะมันยังขุดแดงๆ อยู่เลย มันเหมือนมีเสียงนกวิ่ง ตรงนี้เป็นยังไง โอ้ เก่าเลย รอยทางหนูวิ่งครับนี่ นี่ครับ วิ่ง วิ่ง เนี่ยครับ ดูตามมือผมนะครับ วิ่ง วิ่ง วิ่งเข้าไปนี่ เช้ามาก็คือเก่าครับ ไม่ติดเลย คงฟาวแล้วเหรอครับวันนี้ โอ้ย ต่อไปครับ ในคลองนี่แหละ นี่ครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม สวยๆ กว่าจะติด โอ้โห เดินซะเหนื่อยอะ กว่าจะติดเนี่ย กว่าจะติด ก็เดินให้เหนื่อยเลยครับ ปลดเชือกก่อน หนึ่งแต้มสวยๆ เลยครับ แต้มแรกแหกหมานมาแล้ว แก้ยากใช่ไหม นี่ครับ ตีแบบนี้เลยอยู่สิครับนี่ นี่ อยู่ครับอยู่ โอ้ แต้มสวยเลยนี่ หนูพุกครับ พุก หนูพุก ไม่ติดครับตรงนี้ เก็บ ครับ หลังจากที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยครับ มา เดี๋ยวไปลุ้นหลังนี้ครับ ในข้างทางหลังนี้ ดูลักยามเนาะ ครับ หลังนี้ โอ้ ตัวเก่า ไม่ลั่นเลย อยู่คือเก่าคือเดิม รอยกัดนะครับนี่ ผมดักเลย นะครับ เดินต่อ นี่นะครับ หลังนี้ครับ แล้วก็เดินเข้าไปในคลองเลย ทรงลั่นครับ มีทรงลั่น แต่ว่าลั่นไม่มีตัว โอ้ย ลั่นแบบไหนเนาะ ลั่นไม่มีตัวเนี่ย เนี่ยเป็นรอยกัดครับนั่น นี่นี่ โอ้ย ลั่นแบบไหนวะนี่ หนูซิงวะ ไป พยายามหลังที่อยู่ในคลองกันครับ มาครับ เข้ามาในคลองแล้ว หลังแรกก็ฟาวเลย เห็นละ ฟาวเลย ฟาวเลยครับ หลังแรกเนี่ย ใช้การไม่ได้ แต่อย่างน้อยมันก็ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ไป ทรงก็คือเก่า ติดตัวท้องขาวก็ยังดี มาคู่หนูพุกเรา ติดนกแล้วเปล่ากับดักอะ นกมันยิ่งเยอะอยู่ด้วยครับตรงนี้ มุดใต้นี้ไว้ครับ ที่ดักกุ้งคนก็มีครับ หลงหลงลืมลืมไว้เนี่ย ไป ลองข้างในนี้ จะเป็นยังไง มันก็คือเก่า แหมมีไอ้แผงให้สักหน่อยเลยเนาะ รอยไอ้แผงนะครับเนี่ย รอยหนูแผง ไหนเป็นรอยขี้หนูนะครับ ผมดักไว้ มีแต้มแล้วครับ นี่ โอ้ มีรอยหนูมากัดเชือกด้วยนี่ นี่ๆ โฟกัสกันครับ ดูไม่โฟกัสแล้วกล้องเลย นะครับ เนี่ย ว่าแล้วเป็นรอยขี้หนูเนี่ย นี่ รอยขี้หนูแผงนะครับ แต่ว่าเป็นหนูครัวหนูพุก นี่ มาแล้วครับ มาแล้ว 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 สองแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้ว มาแล้ว ดักตรงนี้มันเป็นรอย โอ้ ติดตัวก็ติดไม่ได้เนาะ สามตัว โอ้ย สามตัวให้สวย ตกกระจายหมด ดึงเชือกกับดัก ลั่นครับ แต่ว่าลั่นไม่มีตัว โอ้ย ลั่นอะไรเนาะนี่ หลังสุดท้ายซะอีก ขาวๆ นี่ขนอะไรไม่รู้เนี่ย ไป สรุปผลงานครับ กับดักหมดแล้ว มาสรุปผลงานกันครับ สักตัว กี่ตัว หนึ่งแต้มสวยๆ ครับนี่ นี่ครับ หนูพุกไซส์กำลังสวยเลยนี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปลดออกจากกับดักนะครับ ได้แล้วหนึ่งแต้ม ดูแต้มสองครับ แต้มสอง แต้มสองจะเป็นยังไง แต้มสองอยู่ในนี้ครับนี่ โอ้ย หยิบออกยากนะครับ จะหยิบออกยากเลย นี่ แต้มสองนี่กำลังดีครับ หนีบขาด้วยเลย อยู่สิครับเนี่ย หนีบขา หนีบเข้าไปนี่ หลังขา หลังขา หลังคอเข้าไปนี่ โอ้ย อยู่ครับ ปลดก่อนครับ ครับ สองแต้มสวยๆครับวันนี้ มีผลงานมาฝากท่านผู้ชมและ FC ครับ นี่ มีคลิปให้ดูแล้ว นี่ครับ เห็นไหมครับ สองแต้มมันหมานที่สวยเลยครับนี่ เห็นปะ สองแต้มสวยๆเลย หมายนี้ครับ อย่ามองข้ามครับ หมายข้างทางยังมีตัว นี่ครับ สองแต้มมันหมานสวยๆครับ เหยื่อ 4G ครับ ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ผิดหวังก็ตั้งแต่มันไม่ถืกหนูนี่แหละครับ มันเป็นได้บางหมายนะครับนะ โอ้ ลูกหนูแผงแล้วครับ ตีนเบ้อเร่อเลย กำลังจะโตเลยครับแบบนี้ นี่ มา สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะ ถือว่ายังมีความหมานมาฝากท่านผู้ชมและ FC ครับนี่ ไป เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เก็บครับ หนูพุกกำลังโตที่สวยเลยครับ ไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ